เราทุกคนล้วนมีจุดอ่อนแต่แค่ปกปิดมันเอาไว้ เปิดตา
ป่ามาช่วยทีแนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
ความทรงจำจะยังคงอยู่และจะอยู่ตลอดไป
An enemy has been defeated.
ชีวิตแลกด้วยชีวิต
ถอย
ยิง
โจมตี เซฟิรา
ข้าจะหยุดเหตุการณ์เลวร้ายนี่เอง เล็งออกไป
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เราทุกคนล้วนมีจุดอ่อนแต่แค่ปกปิดมันเอาไว้
เลนมังกรระวังด้วย
เล็งยิง ซ่อนไปก็เท่านั้น
ไม่ต้องห่วง ฉีกให้เป็นชิ้นๆ
พูดดีๆด้วยคงไม่ได้สินะ ตามเป้า เปิดตา
ระวัง Dark Slayer ให้ที
Your team has destroyed a tower.
เล็งยิง
Your team has destroyed a tower.
ความทรงจำจะยังคงอยู่และจะอยู่ตลอดไป
นาครอสเลือดเหลือน้อยแล้ว ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated.
ซ่อนไปก็เท่านั้น
Your team has destroyed a tower.
ข้าจะหยุดเหตุการณ์เลวร้ายนี่เอง
Ultimate! An ally has been defeated. Your tower has been destroyed.
อย่าเข้ามา
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เราทุกคนล้วนมีจุดอ่อนแต่แค่ปกปิดมันเอาไว้ ซ่อนไปก็เท่านั้น
โจมตี
พลังมีไว้เพื่อปกป้อง
Dragon and Slayer have evolved. You have been defeated.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. An ally has been defeated. An ally has been defeated.
ความโลภของมนุษย์นั่นแหละที่สร้างเสือสมิง
ขอโทษด้วย ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ
Onslaught.
ออกไป เป้า
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เล็งยิง ความทรงจำจะยังคงอยู่และจะอยู่ตลอดไป
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ข้าจะหยุดเหตุการณ์เลวร้ายนี่เอง
Bloodbath.
ซ่อนไปก็เท่านั้น เราทุกคนล้วนมีจุดอ่อนแค่ปกปิดมันเอาไว้
Holy Dragon has been defeated.
พลังมีไว้เพื่อปกป้อง
สุดยอด
An ally has been defeated.
โจมตี อิกนิส
Dominating!
เคลียร์ creep เลน Dark ทีเคลียร์ creep เลน Dark ที
ชีวิตแลกด้วยชีวิต
An ally has been defeated.
ป้อม เลนมังกรของเราถูก โจมตี
Your tower has been destroyed. You have defeated an enemy.
ไม่ต้องห่วง
ความทรงจำจะยังคงอยู่และจะอยู่ตลอดไป
โอ้ช้าลงหน่อยสิ
Legendary!
เจ๋งแจ๋ว
เล็งยิง
ถอย
ยับไปซะ
ถอย
พูดดีๆด้วยคงไม่ได้สินะ
เลนมังกร ระวังด้วย
ข้าจะหยุดเหตุการณ์เลวร้ายนี่เอง เอาไปกิน วางเป้า
Legendary!
ขอโทษด้วย
Shut down!
ถอย โจมตี
ชีวิตแลกด้วยชีวิต
นาครอส
An enemy has been defeated!
ถอย
ความทรงจำจะยังคงอยู่และจะอยู่ตลอดไป
An ally has been defeated.
ซ่อนไปก็เท่านั้น
You have defeated an
ยิง
ถอย
enemy.
I feel a surge of power.
เป้า พูดดีๆด้วยคงไม่ได้สินะ
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
ข้าจะหยุดเหตุการณ์เลวร้ายนี่เอง เปิดฟ้า
An ally has been defeated.
ชีวิตแลกด้วยชีวิต เล็งยิง
ถอย ถอย ถอย
ซ่อนไปก็เท่า
ถอย เคลียร์ creep เลน Dark ที
เราทุกคนล้วนมีจุดอ่อนแต่แค่ปกปิดมันเอาไว้ ออกไป
Has been destroyed.
ฝากดู buff ฟ้าศัตรูที
ความทรงจำจะยังคงอยู่และจะอยู่ตลอดไป
Infinite Slayer has appeared. Prepare for the final battle.
โจมตี นาครอส
ข้าจะหยุดเหตุการณ์เลวร้ายนี่เอง
โจมตี Dark Slayer
เล็งยิง
ถอยดู
ซ่อนไปก็เท่านั้น
เอลสุ
Ultimate.
มังกร
Double kill.
กรงเล็บมังกร
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ถอย
Shut down. Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
Nice assist.
ถอย
An enemy has been defeated.
กลับไปกันบ้าน ถอย ระวัง Dark Slayer ให้ที โจมตี
สัญญาจะคงอยู่ตลอดไป
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ฉันจะไปเลนกลาง
Shut down.
ถอย
เป้า เล็งยิง
My control over the
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว super creep จะถูกปล่อยมายังเลน
Your team has destroyed a tower.
กลาง ระวัง Dark Slayer ให้ที ระวัง Dark Slayer ให้ที super creep ถูกส่งออกไป
เปิดตา
ถอย
พูดดีๆด้วยคงไม่ได้สินะ
You have been defeated.
ข้าจะอยู่เคียงข้างเจ้าเสมอ
ระวัง Dark Slayer ให้ที โจมตี นาครอสเคลียร์ creep เลนมังกรที
ความโลภของมนุษย์นั่นแหละที่สร้างเสือสมิง
โจมตี Dark Slayer ถอย ถอย ถอย
ชีวิตแลกด้วยชีวิต ซ่อนไปก็เท่านั้น
skill ultimate ยังไม่พร้อม
Ultimate.
เป้า
Control over the dimensions.
An ally has been defeated.
ถอย
จนกว่าจะสำเร็จ
You have defeated an enemy.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Double kill.
สวย
เล็งยิง
I feel the surge of power.
An ally has been defeated. Onslaught. Double kill. Aced.
Now!
เราทุกคนล้วนมีจุดอ่อน แต่แค่ปกปิดมันเอาไว้
You Victory!